การที่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะแกรู้ปะพนักงานต้องมีส่วนร่วมเว้ยหมายความว่ายังไง คุณรู้ป่ะว่าเวลาทำพวก corporate branding นะบางทีอ่ะอาจจะโยนหน้าที่ไปนะ เช่นแบบ HR ทำคนเดียว ฝั่งของบอร์ดบริหารเจ้าของบริษัททำอยู่คนเดียว ไม่ค่อย success ถ้าจะ success นะพนักงานต้องมีส่วนร่วมก็คือทั้งบริษัทของคุณนะต้องมีส่วนร่วมในการทำ branding เรื่องนี้ เพราะอะไรเพราะว่ายุคนี้เวลาคุณอยากจะทำ corporate branding ใช่ปะมันก็ต้องมีคอนเทนต์ต่างๆออกไปใช่ไหมแล้วคอนเทนต์ที่ดีในยุคนี้ที่มักจะทำก็คือเป็นวิดีโอคอนเทนต์เธอนึกออกปะดิฉันเล่าให้ฟังนะในช่องของบริษัทดิฉันเนี่ยที่ชื่อ Uppercut เนี่ยนะคะก็ทำ TikTok อยู่เนาะก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าที่ของ HR ทำหน้าที่ของpartner แอมเป็นคนทำทีเนี้ยแอมก็มา crack เจอจุดว่าเฮ้ยแกมันยมเพราะมันเกิดจากคนไม่กี่คนทำดิฉันเปลี่ยนใหม่เลยค่ะดิฉันก็คุยกับน้องในบริษัทนะคะแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นกฎเกณฑ์ใหม่บอกว่าทุกคนในบริษัทเนี่ยจะต้องช่วยตัดต่อถ่ายทำคอนเทนต์วิดีโอดีๆนะคะ1ตัว 1 ตัวต่อเดือนไม่ได้ยากมันไม่ได้รบกวนเวลางานเยอะมากเกินเพราะว่าเนี่ยแอมผูกไปเป็น KPI ในงานเลยเหมือนกันเธอรู้ป่ะผลลัพธ์ที่ได้นะโอ้โหคอนเทนต์คือเกินกว่าความว่าจึ้งโคตรจะจึ้งมันดีมากถ่ายดีตัดดีเสียงดีทุกอย่างดีมากเพราะว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกับมันมีส่วนร่วมกับองค์กรน่ะเธอมีส่วนร่วมในการที่ได้เข้ามาทำอะไรสนุกๆด้วยกันแต่แอมเนี่ยไม่ค่อยบังคับนะคะคือแอมไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องทำแบบสวยงามแค่ไหนหรือว่าเรื่องอะไรนะแอมบอกว่าขอแค่ทำให้มันตรงตามเกณฑ์ให้มีเกณฑ์มาตรฐานแค่นี้เดียวเองบางคนก็ทำแนะนำร้านอาหารที่ใกล้ออฟฟิศบางคนก็ทำแนะนำสวัสดิการในออฟฟิศบางคนก็ทำแนะนำเรื่องที่คนมักจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่เขาทำมีหลายอย่างมากหลายอย่างสุดๆหลากหลายสุดๆพอเป็นแบบนี้นะความเลิศมันเลยเกิดเพราะว่าคนเวลากดเข้ามาดูช่องแอมอะมันก็สามารถรับรู้ข้อมูลจากหลากหลายแผนกได้จากหลายๆบุคคลไม่ใช่แค่จากคนคนเดียว